สวัสดีครับ วันนี้พบกับปักกับบีม789อีกแล้วนะครับ พอดีว่ามีลูกค้าทักท้วงมาว่า เอ๊ะทำไมคลิปก่อนไม่มีอาชีพของผมเลย และอาชีพนี้ยังออกได้ไหมอะไรอย่างนี้ได้ไหม วันนี้เราจะมาเสริมเติมกันอีกสักหนึ่งคลิปนะครับผมอ่ะด้วยอาชีพแรกครับทำไร่ทำสวนนะครับคุณบีมสามารถออกรถได้หรือเปล่าครับ
ครับ ทำไร่ทำสวนหรือเกษตรกรนะครับสามารถออกรถได้นะครับเอกสารที่ใช้ยืนยันประกอบอาชีพนะครับก็จะใช้แค่สมุดเล่มเขียว1ใบนะครับที่ยืนยันว่าเราทำเกษตรตรงนี้จริงกี่ไร่นะครับเราก็สำเนามานะครับประกบคู่กับบัตรประชาชน1ใบนะครับเพียงเท่านี้นะครับก็จะสามารถทำเรื่องออกรถได้เหมือนกับอาชีพอื่นๆทั่วไปแล้วนะครับแล้วถ้าจะให้ดีนะครับถ้าเกิดว่าอาชีพเกษตรกรเนี่ยมีประวัติที่ดีนะครับเคยไม่ว่าจะเคยกู้ธกสหรือว่าเคยผ่อนมอเตอร์ไซค์ผ่อนรถไถต่างๆเนี่ยฮะถ้าเกิดมีประวัติที่ดีเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถยื่นกู้ออกได้ง่ายเช่นกันนะครับ
และข้อต่อไปนะครับ อาชีพร้านขายของชำขายของตามตลาดนัดเนี่ยครับออกรถได้หรือเปล่า
ออกได้เหมือนกันครับอาชีพ2อาชีพนี้นะครับถ้าขายของชำนะครับก็ใช้เอกสารเพียงแค่ทะเบียนการค้านะครับที่จดมากกว่า1ปีขึ้นไปนะครับตรงนี้ก็ยื่นประกอบกับบัตรประชาชนนะครับใช้สามารถออกรถได้เช่นกันนะครับส่วนสำหรับนะครับอาชีพขายของตามตลาดนัดนะครับก็จะดูแค่ว่าเรามีประวัติไหมนะครับถ้าเกิดว่ามีประวัติก็สามารถทำเรื่องยื่นกู้สินเชื่อได้เช่นกันนะครับแต่ถ้าไม่มีประวัติเราก็ต้องมียานพาหนะนะครับหรือสินทรัพย์ที่เป็นรถยนต์นะครับที่เราใช้ขนของไปตามตลาดนัดหรือว่าเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับขนของไปตลาดนัดตรงนี้นะครับขอเป็นยานพาหนะที่ไม่เกิน10ปีลงไปนะครับตรงนี้นะครับสามารถใช้ยื่นกู้ประกอบนะครับเอกสารการยื่นกู้ได้เลยเช่นกันสามารถออกรถได้ครับผม
แล้วอย่างสมมุติว่าคนที่ติดแท็กซิ่งหรือเทสซิ่งในภาษาไฟแนนซ์ต่างๆเนี่ยเขาจะทำไงให้ว่าแท็กหายหรือว่าอะไรคุณบีมีข้อแนะนำอะไรยังไงบ้างครับ
ก่อนอื่นนะครับแท็กซิ่งนะครับมันก็จะคือพูดง่ายๆเลยมันคือตัวติดตามของเราเมื่อเราไปทำการเช็คเครดิตมานั่นเองนะครับเราเช็ค1ครั้งก็จะขึ้นแท็กซิ่ง1ครั้งนะครับตรงแท็กซิ่งตรงนี้นะครับมันจะมีผลนะครับต่อความน่าเชื่อถือของการเงินของเรานั่นเองนะครับเมื่อไฟแนนซ์เขาไปเช็คแล้วเจอแท็กซิ่งตรงนี้นะครับมันก็จะทำให้ความน่าเชื่อถือของทางการเงินเราเนี่ยถูกลดลงไปนะครับส่วนถ้าเกิดว่าจะทำยังไงให้หายนะครับตรงนี้นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นเรียกว่าการเช็คเครดิตเล็กเช็คเครดิตใหญ่นะครับเช็คบัตรเช็ควงเงินน้อยไปถึงเช็ควงเงินบ้านนะครับเล็กใหญ่ตามลำดับตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าจะทำให้หายเนี่ยปกติมันจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ6เดือนนะครับถึง2ปีแล้วแต่เครดิตนั้นๆนะครับอย่างเช่นว่าถ้าเกิดเป็นบัตรเป็นอะไรเล็กๆอย่างเงี้ยครับก็อาจจะ6เดือนหายนะครับตรงนี้นะครับที่มันจะหายได้ ครับผม
มาถึงคำถามยอดฮิตนะครับติดเครดิตบูโรติดแบ็คลิสต์เนี่ยสามารถออกรถได้หรือเปล่า
ติดเครดิตบูโรติดแบ็คลิสต์นะครับโดยปกติแล้วถ้าเกิดว่าเราจะยื่นกู้สินเชื่อตามแบงก์ปกติเลยนะครับต้องบอกเลยว่าไม่ได้นะครับตรงนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามีเงินดาวน์นะครับที่เกิน 70% นะครับของราคาที่ขายรถไปแล้วเนี่ยตรงนี้สามารถทำเรื่องออกรถได้โดยที่ไม่ต้องเช็คเครดิตแต่ว่าต้องวางเงินดาวน์ที่จำนวนที่สูงประมาณ 70-80% เลยครับ
และข้อสุดท้ายนี่เพิ่งเจอกันล่าสุดเลยครับชาวต่างชาติที่มาทำงานที่เมืองไทยเนี่ยอยากออกรถเนี่ยครับเขาต้องมีเอกสารอะไรยังไงบ้างครับผม
ชาวต่างชาตินะครับสามารถออกรถได้ครับผมถ้าเกิดว่าจะซื้อสดเลยเนี่ยหรือออกป้ายแดงมือหนึ่งเลยนะครับสามารถออกได้เลยนะครับใช้แค่พาสปอร์ตแล้วก็วีซ่า นะครับผมสิ่งที่ 3 ก็คือใบ work permit นะครับแล้วก็ที่4นะครับเอกสารยืนยันที่อยู่จากสถานทูตนะครับผมใช้แค่ 4 อย่างนี้นะครับแต่ถ้าเป็นอยากจะออกรถมือ 2 แล้วโดยที่ผ่อนกับ Finance นะครับตรงนี้นะครับก็เพิ่มเติม statement จากธนาคารในประเทศไทยนะครับย้อนหลัง 3-6 เดือนนะครับตรงนี้ใช้ประกอบเอกสารการยื่นออกรถได้นะครับผม
อ่ะแถมอีกข้อนึงแล้วกันนะฮะ
ครับ
พอดีว่ามีลูกค้าบอกว่าเนี่ยผ่อนรถกับไฟแนนซ์อยู่ยังค้างชำระอยู่ยังไม่ได้ปิดรถคันนี้แต่อยากจะออกรถคันใหม่เนี่ยแล้วเรามีมาตรการยังไงที่ปิดรถคันเก่าหรืออะไรยังไงบ้างครับคุณบิน
ก็สามารถนะครับออกคันใหม่ได้นะครับหรือเรียกว่าการ turn รถนั่นเองนะครับก็เอารถคันเก่าเข้ามาเราก็จะดูว่ายอดของลูกค้าเนี่ยเหลือเท่าไหร่นะครับเพียงพอต่อที่จะมาซื้อรถคันใหม่ของเราหรือไม่นะครับสมมุติว่าถ้าเกิดว่ายอดเหลือถึงจำนวนนะครับเราก็ปิดแล้วก็ออกรถคันใหม่ต่อเนื่องได้เลยนะครับแต่ถ้ายอดไม่พอลูกค้าอาจจะต้องเติมตรงนี้ขึ้นมาให้เราอีกนิดนึง
เติมเงินดาว
ใช่ครับผมก็มีประมาณเท่านี้นะครับเงื่อนไขสำหรับออกรถของเต็นท์เราง่ายๆนะครับเราดูแค่ว่ายอดปิดเหลือเท่าไหร่แล้วก็มาประเมินหน้างานกันอีกทีหนึ่งนะครับ
มาคุยกันหน้างานอีกทีดีกว่า
ครับผม
โอเคครับผมวันนี้เราก็มีความรู้ดีๆมาฝากนะฮะถ้าสมมุติว่าพวกผม พูดอะไรไปผิดพลาดตรงไหนก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าท่านใดที่มีความรู้อยากเสริมเติมแต่งสามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยนะครับผมและวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ